โคล่าแกล้งแมวโคล่ามีแมวเป็นเหยื่อแล้ว เล่นแมวกัน ทิมทับทิมก็มาด้วย แมวเอสโซจะมีเพื่อนใหม่เป็นหมา ดมกลิ่นกันใหญ่เลย แมวเอสโซมาจากไหนครับ เอสโซ มาเล่นกันดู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  เจ้าเงินก็เล่นใหญ่เลย มีแมวน้อยด้วยดูซิว่าแมวตัวเล็กจะออกมาเล่นกันไหม ตอนนี้มองใหญ่เลยลุ้นลุ้นแมวตัวเล็กจะมาเล่นด้วยไหม ไม่มา ก็ยังเล่นกันอยู่3ตัว อ้าวเหลือเจ้าเงินกับแมวเอสโซอ้าวโคล่าไปแล้วทับทิมตามไป ลุ้นใหญ่ลุ้นใหญ่ลุ้นใหญ่ ดมกัน นานๆทีเจอกัน มีแมวตัวนึงอยู่ข้างบนมาด้วย ทับทิมวิ่งหนี ดูสิจะตบหน้ากันไหม ไม่ตบไม่ตบนั่งละ เพื่อนใหม่นั่งละ เอสโซอ้าวทับทิมไปชนหมูกรอบมาแล้วครับ หมูกรอบดมใหญ่เลย ตอนนี้มีเจ้าเงินโคล่าทับทิมหมูกรอบ กำลังแกล้งแมวเอสโซอยู่
แล้วพวกแกเปลี่ยนเป็นเหรอ
เอา ดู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 เอามุกกันใหญ่ มุกกันใหญ่เลยมุกกันใหญ่เลยมุกกันใหญ่เลย ว้าวว้าวแมวมีเพื่อนเป็นหมาหมามีเพื่อนเป็นแมว
เดี๋ยวเขายังไม่มาดิครับ